ขั้นตอนแรกนะครับในการ ฉีดเทนเดอร์นะครับ คือต้องเอาน้ำเข้าก่อนนะครับ ห้าวัน ทำไมถึงต้องเอาน้ำเข้าครับมาดูกันครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆ อันนี้นะครับ เข้าไปแล้วห้าวันเห็นไหมครับ อ่าเม็ดข้าวนะครับ มันจะงอก แล้วก็บวมนะครับ ทีนี้เทนเดอร์จะทำงานง่ายนะครับแล้วก็เศษฟางนะครับ มันจะเปื่อยนะครับ แล้ว ห้าวันแล้วนะครับ เราก็ทำการปั่น นี่นะครับในรูปแบบนี้ ปั่นยับลงไปเลยนะครับ พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตอลอยอย่างนี้นะครับ ปั่นให้เสร็จก่อนนะครับตอลอยอย่างนี้ เราก็เปิดน้ำ เปิดน้ำนะครับเข้าให้ท่วมประมาณแบบนี้นะครับ เอาแบบนี้นะครับ ให้ท่วมอันนี้นะครับแต่นั้นยังไม่ได้ไม่ได้ท่วมนะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดน้ำให้ท่วมแบบนี้ พอเปิดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ทำการฉีดเทนเดอร์ตัวนี้เลยนะครับ หมักทิ้งไว้สิบวันนะครับ แล้วถ้าเรามีเวลานะครับให้นำรถปั่นคันนี้รถปั่นนะครับ หรือลูกทุบนะครับ สาม สามวันนะครับให้วิ่งกลับสักหนึ่งเที่ยวนะครับจะดีมากนะครับแล้วเราก็หมักทิ้งไว้เลยสิบวันนะครับแล้วทำการลูบเทือกหว่านข้าวได้เลยครับ โอเคครับ